ข้อที่ 3 ที่หนูถามมาเนาะ อันนี้ให้เส้นตรง L เป็นเส้นสะท้อนนะคะ หนูก็จะสะท้อนไป ซึ่งรูปนี้มันจะเป็นรูปที่มีจุด A จุด B C D และ E เป็นจุดยอดมุม ดังนั้นเวลาที่หนูสะท้อนให้หนูสะท้อนทุกจุด และข้อนี้มันมีอยู่ 2 จุดที่อยู่บนเส้นสะท้อน คือจุด A กับจุด E ดังนั้นเวลาที่สะท้อนไปจุด A กับจุด E จะยังคงอยู่บนเส้นสะท้อน ก็เหมือนได้จุดเดิมนั่นแหละ หนูก็จะได้เป็น A prime กับ E prime อันนี้ A prime ส่วนอันนี้จะเป็น E prime ก็คือจุดนี้นะ ทีนี้มันเหลืออยู่ 3 จุดที่หนูจะต้องสะท้อนไป ซึ่งมีจุด B จุด C จุด D ตัวนี้หนูก็มองเส้น L เป็นเส้นสะท้อน ก็พิจารณาดูว่าจุด D ตัวนี้มันห่างจากเส้นตรง L กี่ช่อง เราก็จะสะท้อนไปอีกฝั่งหนึ่งให้มันได้เท่ากัน อันนี้ครูบอกเลยจุด D ก่อนก็ได้ จุด D ตัวนี้มันห่างอยู่ 1 ช่อง ดังนั้นเวลาที่หนูสะท้อนมันก็เหมือนการสะท้อนไปอีกฝั่งหนึ่ง อย่างเงี้ย เนี่ยเราก็จะได้อันนี้เป็นจุด D prime ที่เหลืออีก 2 จุดให้หนูสะท้อนเอง พอสะท้อนเสร็จปุ๊บ ก็อย่าลืมลากเส้นเชื่อมทุกจุดตามลำดับของมัน A prime มา B prime มา C prime มา D prime และมา E prime ก็จะได้รูปร่างที่ลักษณะคล้ายๆกัน อันนี้คือข้อแรก ต่อกันที่ข้อที่ 2 ข้อที่ 2 ตรงนี้หนูก็สะท้อนเหมือนเดิม แต่ว่าข้อนี้มันจะครูคิดว่ามันง่ายกว่าข้อแรก เพราะว่าจุดมันไม่ได้อยู่บนเส้นสะท้อน แต่เส้นสะท้อนของข้อ 2 มันเอียงแค่นั้น หนูก็แค่สะท้อนโดยการใช้ความเอียงของมันนี่แหละ ก็ลากให้มันตั้งมา อย่างเงี้ย ตั้งฉาก ลากให้มันมาตั้งฉากกับเส้นสะท้อนก็คือเกิดมุมฉากขึ้น หนูก็นับว่ามันห่างกี่ช่อง ตัว C ก็เหมือนกันลากมาให้มันตั้งฉาก ลากลากอย่างเงี้ย แล้วนับว่ามันห่างกี่ช่อง แล้วหนูค่อยสะท้อนไปอีกฝั่งหนึ่ง อย่างตัว A ตัวนี้ครูสะท้อนให้ก็จะกลายเป็น A prime อยู่ที่ตัวนี้ ที่เหลือหนูสะท้อนเอง แล้วก็อย่าลืมลากเส้นเชื่อมเหมือนเดิม สะท้อนโดยที่ลากเส้นประตัวนี้ให้มันตั้งฉาก และนับดูว่ามันผ่านกี่ช่อง มันก็จะสะท้อนไปอีกฝั่งหนึ่งของเส้นตรง L